เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบใช่ไหม
จ้ะ
ย่างเขามามันก็มีความสุขแล้วกำไรเน้นๆคือความสุขเป็นประเด็นหลัก
จ้ะ
ความสุขแล้วก็ได้เก็บเห็ดได้แบ่งปันความรู้ให้กับพี่กับน้องที่สนใจ
ค่ะ
นะครับโดยบ่แพงเลยแม้กระทั่งการเฮ็ดเชื้อเห็ดผมก็บ่ได้แพงสูตร
อืม
นะครับแต่ต้องมาเอาถึงที่ผู้มาเอาถึงที่คือผู้ที่สนใจอีหลียิ่งยิ่งได้ส่งเสริมให้ผู้อื่นได้ปลูกได้ไดนี่ผู้ที่สนใจนี่วันต่อไปยิ่งมีความสุขหลาย
โอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่
อืมครับผมสุระบุญขันนะก็
บ้านเราอยู่บ้านใดค่ะ
สถานที่ตั้งสวนป่าอยู่บ้านหวาย
จ้ะ
บ้านหวายนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
สวนยางนาที่มันสวยงามขนาดนี้ปลูกมาได้จักปีแล้วจ้ะ
เอ่อหลักๆเริ่มต้นปลูกก็คือแปดปีครับ
แปดปี
อ่าแปดปี
จ้ะ
ซึ่งเฮาฮู้ว่าแปดปียางนานี่มันสิต้นใหญ่แม่นบ่โดยธรรมชาติของยางนามันต้นใหญ่ผมก็เลยปลูกบ่แน่ใจว่าหกคูณหกหรือแปดคูณแปดนี่ล่ะ
ค่ะ จ้ะ
เมื่อเมื่อปลูกแล้วรู้สึกว่ามันห่างไปก็เลยไปขอพันธุ์กาไม้จากศูนย์เพาะชำกาไม้มาปลูก
อืม ก็เลยปลูกเพิ่มแทรกเรื่อยๆ
แทรกแถวอีก อ่า
อ๋อ
อ่ามันก็เลยเป็นเกิดแถวนี้ขึ้นมานะครับในปีที่สี่มาปลูกแทรกอ่ามีหันต้นนี้คือประมาณสี่ปี
จ้ะ ค่ะ ตอนนี้ปลูกมาได้แปดปีแล้ว
อ่า
ในพื้นที่ประมาณจักไร่ค่ะที่เราปลูกยางนาสี่ไร่
ครับผม สี่ไร่ครับประมาณสี่ไร่
เราปลูกแบบเนี้ยพี่ได้โดนปานใดพี่จั่งค่อยสิเริ่มได้เก็บเห็ดระโงกจ้ะ
เออหลังจากปลูกแล้วเพิ่นอยากอันนั้นแม่นบ่ล่ะอยากมีเห็ดระโงกเกิด
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีสวนสวนหนึ่งเขาเจ้าปลูกก่อนผมประมาณสามปี
จ้ะ
และเขาเจ้ามีเห็ดระโงกเกิด
อ๋
อ่ามีเห็ดระโงกเกิดมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เฮาอยากเห็นเห็ดระโงกไวขึ้นเพราะเฮามียางนาแล้ว
อ ค่ะ จ้ะ
อ่าก็เลยไปขอซื้อดอกบานจากสวนนั่นละ
อ๋อ
อ่า ดอกบานถุงละยี่สิบบาทอ่าจำได้สมัยเพราะว่าดอกบานตะกี้มันบ่ใครมีผู้ใดเอาไปประกอบอาหารแล้ว
จ้ะ เนาะ เพราะว่ามันสิเละๆแล้ว
อ่าซึ่ง มันเละๆแล้วมันมีค่าแล้วนะอ่าก็เลยมาขยำขยำเสน้ำเสน้ำเสน้ำดัดลดลาดมันก็ได้ด้วยความจำกัดอ่ะเอาสิมาลดทุกต้นก็บ่ได้ผมก็ลดต้นนี้แน่เว้นต้นนี้มาลดต้นนี้แน่ประมาณนี้
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
อ่าบัดที่นี่พ่อในปีประมาณปีหกสองปรากฏว่ามาเจอเห็ดระโงกเกิด
อืม
อ่าพอใส่เชื้อแล้วเขาต้องติดตามเด้
จ้ะ
บ่แม่นโอ้เห็ดเกิดแล้วไปนอนนั่งถ่าเบิ่งอยู่แต่บ้านมันเหลียวบ่เห็นเด้ผมพยายามเดินในสวนนี่ตลอด
ค่ะ จ้ะ
นะครับประมาณมือละ สองสาม รอบนะที่เดินอยู่นี่นี่
อืม
อ่าตั้งแต่ใดมาทุกมือยังเดิน สองสาม รอบแม่นบ่มีเห็ดเกิดผมก็ต้องเดินนะครับอย่างน้อยเขาได้สัมผัสกับอากาศสัมผัสกับความเขียวของเขาปีหกสองมีเห็ดโงกเกิดต้นเดียว
จ้ะ
เออ
หกสอง
อุ้ยดีใจครับเพราะอยากเต้นบอกโอ้ยเซโยครับเห็นเห็ดระโงกไหม
<laughs>
เอาแล้วสำเร็จแล้วท่านอ่า
อืม
มาปีหกสามเอ้าต้นนี้เริ่มนี่ต้นนี้เริ่มจากต้นเดียวปีหกสามก็อยู่ประมาณเพิ่มมาอีกประมาณสักสิบต้นบาทที่นี่
จ้ะ
อ่าจักสิบต้นนะครับ ปีหกสี่เอาเกิดกระจายไปอีก เออปีหกห้าเอาเกือบเต็มสวนแล้วบาทที่นี่มันเป็นยังสั้นครับ
อืม ค่ะ แล้วแต่ละปีพี่ต้องเอามาเชื้อมาหว่านเพิ่มเรื่อยๆบ่จ้าหลังจากที่เห็ดมัน่เฒ่าแล้ว
เอ อ ครับถูกต้องถูกต้องตรงนี้ตรงนี้ถามว่าเอาเชื้อมาหว่านบ่
อ๋อ
เอ่อตามเท่าที่ศึกษานี่มันเป็นเชื้อไมคอไรซาเนาะ
จ้ะ
ที่สิไปเกาะติดอยู่กับปลายหากยางนา เพิ่นว่านั่นทำผลการศึกษาการวิจัยของเพิ่นถ้ามันติดอยู่แล้วมันจะอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน
อืม
ต้นยางนาหรือหากยางนาก็สิอาศัยเชื้อเชื้อเห็ดตัวนี้
จ้ะ ค่ะ
นะครับในการที่เชื้อเห็ดสิดูดความชุ่มชื้นดูดอาหารมาให้ต้นยางนาในขณะเดียวกันเชื้อเห็ดก็สิได้อาหารจากต้นยางนาคือกันอ่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันอยู่นำกันแบบพึ่งพาอาศัยกันวันต่อ
อืม จ้ะ ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้นะ หนูอะอยากได้สวนที่มีเห็ดระโงกแบบนี้ สิเริ่มต้นปลูกเลย พี่แนะนำให้เป็นแบบใดดีในการปลูกเริ่มต้นที่มันสิสามารถได้เก็บเห็ดระโงกแบบนี้อยากได้ไหมคะ
อ่าอยากได้แม่นบ่
<chuckles> จ้ะ
อยากได้เอาแนะนำจังซี่ คือ เรามีพื้นที่เตรียมพื้นที่โดยเฉพาะเป็นดินร่วนปนทราย
จ้ะ
อ่าดินร่วนปนทรายจะเหมาะที่สุด
ค่ะ
บาทที่นี่ไปซื้อต้นยางนาที่เขาเพาะแล้วแล้วใส่เสื้อเห็ดระโงกให้พร้อม
อ๋ออันนี้สำหรับคนเริ่มต้นปลูกใหม่เนาะค่ะ
อ่า ครับ ถ้าเขาใส่เสื้อเห็ดระโงกเขาไปให้แล้วเนี่ย คือคือมันสิเกิดความมั่นใจแต่ต้องมีการเบิ่งเดว่า ต้นที่เขาใส่เขาใส่เสื้อเห็ดระโงกให้เนี่ยมันมีเสื้อเห็ดระโงกอีหลีบอมีเสื้อเห็ดอีหลีบอเบิ่งที่ก้นถุงก็ได้
จ้ะ ค่ะ
ปลายรากที่มันโผล่ออกมามันสิเป็นปุ๋ยขาวๆ
จ้ะ
หรือฉีกถุงเบิ่งเนี่ยมันสิเป็นขาวๆรอบก้อนดินเลยวันต่อไป นั่นแหละถ้าจังสั้นบ่
อ๋อ
ปลูกแล้ว เฮาก็ใส่ปุ๋ยคอกเอาฟางคุ้มฟางได้ดูแลจักหน่อย
จ้ะ
มีสถิติที่เร็วที่สุดคือปีสิบเอ็ดเดือน
ได้เก็บเห็ดเลย
ได้เก็บเห็ดครับ ปีสิบเอ็ดเดือนสวนหนึ่งอยู่ที่บ้านนี่แหละปีสิบเอ็ดเดือน
อ๋อ จ้ะ
อ่าหลังจากปลูกนี่
แล้วตอนที่ไปปลูกต้องขุดหลุมลึกขนาดใดก่อนลงต้นพันธุ์มันค่ะเราซื้อมาใหม่ๆ
อ่า โอ้ยผมก็ปลูก ธรรมดานี่แหละครับ
พี่มาเบิ่งต้นนี้นะจ๊ะ
อ่าแต่ก่อนนี่หกคืออย่างได้นี่แถวนี่
แม่นบ่คะ
แมน
สมมุติว่ามื้อนี้หนูสิปลูกหนูจะต้องขุดหลุมลึกประมาณเท่าใดคะพี่
เอ่อตามที่ถ้าถ้าเฮามีแห้งมีกำลังพ่อ เขาบอกว่า ประมาณกว้างสามสิบเซน
อืม
นี่ประมาณกว้างสามสิบเซนแค่นี้ก็พอแล้ว
จ้ะ
นะลึกสามสิบเซน เนี่ยแค่นี้
จ้ะ
แล้วก็เอาลงตรงกลางนี้ นะครับปลูกตรงกลาง
ดู
นะถ้าอยากให้ดีถ้ามีเชื้อเห็ด ในระหว่างที่ปลูกนี่เฮาโรยเชื้อเห็ดลงไปน้ำแห้งดีเลย
อื มถ้าเรา
หรือฝังดอกเห็ดลงไปเลยแห้งดีเลย
จ้ะ
อ่า
แล้วมื้อปลูกเราต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังลงไปบ่คะ
เอ่อผมบ่ท่านแนะนำให้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพราะว่าถ้าเป็น ปุ๋ยคอกมันควรสิผ่านการหมักซะก่อน
อ๋อ
เออเพราะว่าถ้าบ่หมักนี่มันอาจสิเกิดความร้อนได้
จ้ะ
เฮ็ดให้รากของพืชได้รับความร้อนอาจจะตายได้วันต่อไป
อืม
อาจสิเกิดบ่บ่บ่นั่นอาจสิมีปัญหามีฉะนั้นเขาติดซะก่อนประมาณจักเดือนนึงเขาค่อยไปโรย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 ฝุ่น
จ้ะ เอาฝุ่นขี้วัวเราไปใส่เนาะค่ะ
ข้างบนครับผมแล้วค่อยฟุ้งคุ้มด้วยพวกใบไม้หรือพวกฟาง
อ๋อ จ้ะ
เนี่ย
ค่ะ และ
เพื่อรักษาความชุ่มชื้นหน้าดิน
ค่ะ แล้วสมมุติว่ามีบางสวนที่เพิ่นปลูกมาห้าหกปีแล้ว แต่มันบ่เกิดเห็ดระโงก เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดจ้าบัดนี้
อ่า มันมีหลักการอยู่จังซี่นะครับมีหลักการอยู่จังได
จ้ะ
คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า เชื้อเห็ดตัวนี้มันจะต้องไปเกาะติดอยู่กับรากยางนา
จ้ะ
บ่แม่นว่าเฮาหว่านไปทั่วไปทีบเด้
อ๋อค่ะ
เออ นี่นี่นี่จังต้นนี่นี่
จ้ะ
นะปลายหากอยู่ไสปลายหากปลายหากก็อยู่บริเวณทรงพุ่มทรงพุ่มคือตรงนี้
ที่มันแตกออกมาอ๋อ
มีนั่นหากของเขาก็สิอยู่รอบประมาณนี้แหละครับอ่าลองลองขึ้นเบิ่งเฮาก็คอยเคลียร์เคลียร์หา
จ้ะ ค่ะ
การเคลียร์หานี่แนะนำให้เคลียร์เขาจังซี่ ไปอย่างคือเคลียร์เขา เพราะว่าเวลาถูกหากเขานี่หากสิบ่ได้ขาดนี่ครับหากของเขา
อ๋อนี่รากติค่ะ
อ่านี่นี่บ่บ่ได้เลือกเด้
อ๋อ
นะอยู่ประมาณตื้นๆนี่ล่ะ
จ้ะ
นะเมื่อเจอหากจังซี่แล้วนี่นะครับเนี่ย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 เมื่อเจอหางซี่แล้ว มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ที่เฮาสิใส่เชื้อเฮาก็ใส่เชื้อนี้เลยครับบัดที่นี้
อ๋อ
อ่า
บ่ได้เทสะเปะสะปะเนาะค่ะ
บ่ได้ใส่สเปซสปะ
ต้องเทลงไปรากของมันเลย
อ่าเฮาต้องการที่ให้เชื้อตัวนี้ เรารู้แล้วว่าเชื้อตัวนี้ต้องไปเกาะติดอยู่กับรากของยางนา
จ้ะ
เออเฮ็ดจังไดมันสิไปติดอยู่เลยเฮาก็ต้องฮู้ว่าหากของมันอยู่ไสปลายหากนี่
อืม
นะครับนี่แหละบ่แม่นว่าเท <laughs> เชื่อดูบ่
จ้ะ
ต้นไหนบ่เกิดผมก็พยายามใส่พยายามใส่จนบางที่เอาหอดดอกเห็ดนี่ไปฝัง
มีเทคนิคง่ายๆคือถ้าเป็นต้นถ้าถ้าคนสิปลูกใหม่เนาะค่ะเพิ่นก็ซื้อต้นที่มีเชื้อแล้วไปปลูกเลยก็บ่ต้องซื้อน้ำไปเอน้ำเชื้อไปใส่อีก
ครับ ครับครับครับ แม่นครับแม่น
แต่ถ้าเพิ่นมีต้นอยู่แล้ว เพิ่นก็ซื้อเชื้อเพิ่มเพื่อไปโรย
ครับซื้อเชื้อเพิ่ม
อ๋อ
ต้นใหญ่ก็ต้องใส่ปริมาณหลาย
จ้ะ
เอ่อต้นน้อยก็ใส่ปริมาณหน่อยนะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าบ่อยากสิ้นเปลืองหลายก็ใส่ตั้งแต่เขายังน้อยๆอยู่
ค่ะ
ถ้าต้นใหญ่ๆเออถ้าต้นใหญ่ๆผมแนะนำจังซี่
อืม
ถ้าต้นใหญ่ๆนั่นอย่างเช่นต้นใหญ่ๆใหญ่กว่านี้แล้วนี่
เนาะ เอาต้นนี้
ระบบหากเขาสิเฮาสิหายาก
จ้ะ
นะครับ เมื่อหายากเฮ็ดจังไดให้ซื้อต้นที่ติดเชื้อแล้วนี่ ไปปลูกเลาะๆ
อ๋อซื้อต้นน้อยแม่นบ่จ้ะอ๋อ
ส่งภูมิเขานั่นล่ะปลูกแทรกเข้าไปคือซื้อต้นน้อยไปปลูก แต่ว่าต้นน้อยที่มันติดเชื้อต้นนี้สิติดเชื้อได้ง่ายกว่า
จ้ะ
อ่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
เท่าที่พี่ปลูกมาตอนนี้ก็เจ็ดแปดปีแล้วนะคะมันมีหยังเป็นความยากหรืออุปสรรคในการปลูกยางนาแบบนี้บ่จ้ะ
ครับ เอ่อสิมีในช่วง สามสี่ ปีแรก เพราะว่าวัชพืชเราต้องมีการควบคุมวัชพืช
ค่ะ อ๋อ นี่เป็นหญ้าคาด้วยเนาะ
เออมีหญ้าคาเนี่ยหญ้าคากำลังลามแต่ว่าถ้าเมื่อเขาคุมแล้วหญ้าคาก็สิสู่เงาลมเงาบ่ได้
อ๋อ
ก็สิคอยลดลดปริมาณลง
จ้ะ แล้วช่วงที่เป็นหญ้าคาพี่จัดการหญ้าจั่งใดจ้ะ
อ่าตัดเอาครับ
ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอา
ใช้เครื่องตัดหญ้าสะพายตัดเอา
อ๋อ
ผู้อื่นตัดก็บ่ได้เพราะต้นไม้บางต้นยังน้อยอยู่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาต้องตัดเอาเอง
จ้ะ
อ่าเฮาสิรู้ตำแหน่งต้นไม้ว่าเฮาปลูกระยะห่างเท่าตัวนี้ตัวนี้อยู่ไสแน่
อื ม
นะครับ
คือตอนที่มันต้นน้อยอยู่ มันก็สิมีปัญหาว่าหญ้าขึ้นหลาย
ครับครับครับ
ก็พอมันต้นใหญ่มีใบคลุมแล้วหญ้าก็จะบ่มีแล้วมีแต่ใบอือ
จังซี่แหล้วบ่ได้ตัดแล้วนี่เห็นว่า
แล้วก็สวยงามเลย
ผมก็สิไปดูแลแต่อยู่หม้องหญ้าคา
จ้ะแล้วช่วงแรกๆเดี๋ยวพี่ต้องได้รดน้ำมันบ่ค่ะ
อ่าอาจสิตัด
มัน มันมีปัญหาเรื่องพวกนี้บ่ รึเราสามารถปลูกหน้าฝนได้เลยจ้ะ
อ่าอยากให้ปลูกหน้าฝนนะครับปลูกหน้าฝน เพราะว่าถ้าปลูกหน้าฝนได้นี่ถ้าผ่านฝนหนึ่งไปได้โอกาสรอดตายก็สูงมาก
อืม
อ่าแต่ว่าควรสิปลูกช่วงหลังจากฝนทิ้งช่วงแล้ว เช่น ปลายเดือนมิถุนาเพราะช่วงมิถุนาฝนสิทิ้งช่วงเด้
จ้ะ ค่ะ
อ่าถ้าปลูกตอนนี้อาจจะได้ตักน้ำหด อาจจะลำบาก
อ๋อ
อ่าช่วงหลังจากฝนทิ้งช่วงแล้วค่อยปลูกก็ได้มิถุนากรกฎา
จ้ะ
นะครับสิปลอดภัยที่สุด
อืม พี่คิดว่ามันมีข้อดีจั่งใดในการปลูกยางนาสำหรับพี่เลยค่ะ
คือเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบใช่ไหม
จ้ะ
ย่างเขามามันก็มีความสุขแล้ว
อุ๊ยสุดยอดเนี่ยชอบมากเลยค่ะ <laughs>
<laughs> แค่เขามานี่ก็มีความสุขแล้ว ยิ่งเราอยู่ในวัยเกษียณอายุราชการ
จ้ะ
พอเขามาปุ๊บงานอื่นเราก็ปล่อยว่างหมดแล้วเราก็มาดูแลแต่ส่วนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแลอะไรแล้ว
ค่ะ
นั่นผู้ที่ปลูกก็วางแผนจักก่อนจักอย่างน้อยก็ห้าหกปี
ก่อนเกษียณเนาะค่ะ
อ่าก่อนเกษียณครับ
จ้ะ
อ่าเพื่อเกษียณไม่ได้เขาสิบ่ได้เฮ็ดงานหนักมีแต่แต่ย่างชมแล้วก็ตัวหนึ่งที่ผมบอกถึงก็คือเรื่องของตอนนี้มาแรงคาร์บอนเครดิต
อ๋อ
อ่าหลายคนคงสิพอเข้าใจอยู่นะว่าคาร์บอนเครดิตเป็นอย่างไรก็คือการซื้อในการดูดปริมาณคาร์บอน
จ้ะ
ธาตุคาร์บอนในอากาศเนี่ยเพื่อเป็นการลดโลกร้อนเนี่ยเขามาอยู่ในต้นไม้เนี่ยต้นไม้ขนาดเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่ามันจะดูดคาร์บอนได้ประมาณจักตันต่อปี เขาก็สิคิดคำนวณว่าอ้าวถ้ามันดูดได้หนึ่งตันต่อปีเขาจะซื้อตันละเท่าไหร่อ่าในปริมาณความสามารถในการดูดอ่าทั้งๆที่ต้นไม้เขาไม่ได้ตัดขาย
อืม จ้ะ
อ่าปีหน้ามันใหญ่ขึ้นอีกปีฮื้อใหญ่ขึ้นอีกเขาก็สิคิดเอาต้นมันมันดูดได้สองตันแล้วได้บาทนี่เขาก็สิเพิ่มราคาให้
อื ม ค่ะ
เอ่อตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาติดต่อขอซื้อแล้ว
จ้ะ
กำไรเน้นๆคือความสุขเป็นประเด็นหลัก
จ้ะ
ความสุขแล้วก็ได้เก็บเห็ดได้แบ่งปันความรู้ให้กับพี่กับน้องที่สนใจ
ค่ะ
นะครับโดยบ่แพงเลยแม้กระทั่งการเฮ็ดเชื้อเห็ดผมก็บ่ได้แพงสูตร
อืม
นะครับแต่ต้องมาเอาถึงที่ผู้มาเอาถึงที่คือผู้ที่สนใจอีหลี
จ้ะ
ยิ่งยิ่งได้ส่งเสริมให้ผู้อื่นได้ปลูกได้ไดนี่ผู้ที่สนใจนี่วันต่อไปยิ่งมีความสุขหลาย
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่
อืมครับนี่ละ
เห็ดเผิ้งพวกนี้บ่ได้ใส่เชื้อแม่นบ่ค่ะ
เห็ดเพิงนี่
เห็ดเผิ้งเห็ดเผาะได้ใส่เชื้อบ่ค่ะ
บ่ได้เห็ดเพาะบ่ได้ใส่ครับเพอปกตินี่ถ้ามีอย่างหน้าอยู่แล้วมัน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 สิเกิดได้ง่ายกับเห็ดเพาะ
อ๋อ พื้นดินตรงนี้เป็นอยู่แล้ว อ๋อ
นะครับและเห็ดเพาะนี่ก็เป็นเห็ดที่ชอบแสงค่อนข้างจ้าหลายกว่าเห็ดระโงก
จ้ะ ค่ะ
อย่างเช่นบริเวณที่เกิดเห็ดเพาะนี่คือสิบ่ใครมีเห็ดระโงกเด้
อ
ตรงนี้แสงสีลงได้หลาย
ื ม
อ่า
สุดยอดมากเลย
เนี่ยนั่นแหละ
จ้ะ อยากให้พี่อะฝากถึงคนที่เพิ่นอยากเริ่มต้นเฮ็ดคือพี่เนี่ยค่ะว่าเพิ่นต้องเริ่มเฮ็ดจั่งใดแหน่วางแผนจั่งใดเพิ่นจั่งค่อยสิได้อยู่สวนยางนาที่มีเห็ดระโงกแบบนี้
ครับอ่าก็อยากบอกว่าถ้าคิดอยากจะปลูกถามเจ้าของเบิ่งซะก่อนความสนใจความสนใจหลายซ้ำใด
จ้ะ
อ่าความอยากปลูกนี่หลายซ้ำใด
ค่ะ
ถ้าความตั้งใจความอยากปลูกความสนใจเยอะแล้วนี่มันสำเร็จไปครึ่งนึงแล้วเด้
โอ้
อ่าบ่แม่นว่าไปเห็นต้นยางนาก็อยากได้อยากได้มาแล้วบ่ไปปลูกซ้ำนี่แม่นผู้อยากปลูกไกลปานใดข้าเจ้าก็มาเอา
ค่ะ
เออก็ไกลปานใดก็สรรหานะครับนั่นแหละแล้วเราก็บ่ต้องรอดนถ้าคนอยากปลูกยิ่งปลูกเลยครับอ่าต้นฝนนี้แหละปลูกเลยเพราะว่าสิบ่ได้เสียเวลาถ้าคุณสาก็นี่ก็คือสาไปอีกหนึ่งปี
จ้ะ อืม จ้ะ
อ่าสาไปอีกหนึ่งปีนะครับแล้วบ่ต้องคิดเรื่องของการลงทุนนี่มากมายไปที่ศูนย์เพาะชำป้ากล้าไม้หรือป่าไม้จังหวัด เขาแจกกาไม้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
มีราคาน้ำมันรถกับบัตรประชาชนไปเอา
จ้ะ อ่า มื้อนี้มีคนเพิ่นสนใจอยากมาศึกษาดูงานสามารถให้มาได้บ่จ้า
ก็ก็อยากให้ติดต่อล่วงหน้า
จ้ะ
นะครับ ติดต่อล่วงหน้าซะก่อนว่าผมสิว่างบ่
ค่ะ
อ่าเพราะว่าบางที่ภารกิจผมก็มีหลายทางคือกัน
จ้ะ
นะครับบ่ได้อยู่ประจำที่สวนตลอดอ่า
สามารถติดต่อได้จั่งใดจ้า
อ่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ สุระบุญขัน Facebook นะครับ
ค่ะ
อ่าหรือทางเพจใน Facebook นั่นแหละก็คือ สวนป่าโคกหนองนาครูสุระนะผมเฮ็ดโคกหนองนาน้ำเด้อ่าบ่ไม่นั่นซื้อเพจก็เลยเป็นเพจสวนป่าโคกหนองนาครูสุระ
จ้ะ ค่ะ
อ่าหรือเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ แปด แปด หก เก้า เก้า อ่ายินดีให้คำปรึกษาครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้หนูก็ต้องขอบคุณพี่หลายๆที่ให้โอกาสทางช่องเข้ามาเรียนรู้วิธีการแนวทางในการปลูกยางนา มันอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่นมีพื้นที่ว่างเปล่า หรือคนที่บ่ทันได้เกษียณการทำงานเหมือนพี่เฮ็ดไว้เนาะค่ะ
ครับ แล้วแล้วก็ชอบแนวนี้
จ้ะแม่นค่ะ แล้วเพิ่นก็วางแผนปลูกไว้
ครับ
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็อาจสิเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเพิ่นไหมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ